อันนี้นะครับเดี๋ยวอีกเคสหนึ่งก็คือผมจะมาให้ดู Mazda สอง Diesel คันนี้ก็คือรถลูกค้าสไลด์มา ที่เหตุการณ์ที่ลูกค้าบอกก็คือน้ำหล่อเย็นนะครับ มันรั่วออกเยอะมาก ทีนี้ท่อน้ำไม่แตกหม้อน้ำไม่แตก แต่จะให้ดูเลยปั๊มน้ำ อันนี้คือเคสเนี้ยไม่ค่อยเจอคือปั๊มน้ำละลายนะครับ นี่ครับ อันนี้คือคือใบพัดปั๊มน้ำที่มันอยู่ในเครื่องนะครับ มันจะอยู่อย่างนี้ จริงๆเนี่ยไอ้ตัวนี้มันอยู่ในฝาอย่างนี้ นี่มันอยู่อย่างนี้ ปิดปิดกันอยู่อย่างนี้นะครับ ทีเนี้ยพอรถวิ่งเยอะเนี่ยบางทีเกินแสนแสนหนึ่งแสนห้าสองแสนโลเนี่ย แล้วเราไม่เคยเปลี่ยนตัวปั๊มน้ำเนี่ย ลูกปืนนะครับ ด้านในมันร้อนนะพอลูกปืนแตกมันไหม้ พอมันไหม้เนี่ยไอตัวใบพัดที่ปั่นปั๊มนะครับ จากสายพานเนี่ยครับ อันนี้คือจะหมุนกับสายพาน ตัวสายพานปั่นลูกปืนร้อนนะครับ ไอตัวใบพัดน้ำข้างในมันละลาย พอละลายเนี่ย ลูกปืนมันก็แตก พอมันพอมันแตกนะครับ อย่างคันนี้ไหลเยอะมากคือรั่วออกหมดเลย คือมันจะไหลออกทางรูนี้นะครับ ไหลออกหมดเลย นะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าปั๊มน้ำแตกนะครับ ซึ่งปั๊มน้ำใน Mazda สอง Diesel เนี่ย มันจะมีปั๊มน้ำเครื่องนะครับ คือปั๊มน้ำตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็คือปั๊มน้ำตัวเล็กที่อยู่เป็นปั๊มของอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ มีสองตัว จริงๆเนี่ยตัวนี้ปกติอะรถไม่ค่อยเสียหรอก แต่ถามว่าจะให้เปลี่ยนเมื่อไหร่ก็แสนห้าหรือสองแสนก็เปลี่ยนก็ได้ครับ แต่จริงๆเนี่ยถ้ายังเป็นเมื่อก่อนนะครับรถพวกนี้ ชุดนี้จะอยู่ในชุดที่เราต้องเปลี่ยนแสนกิโลเมตร แต่บางทีรถใหม่ๆเขาไม่ได้ใส่ตัวนี้ใน service manual เข้าไป จริงๆก็แนะนำแสนโลก็เปลี่ยนนะเพื่อความปลอดภัย เพราะว่าถ้ามันแตกระหว่างการเดินทางเนี่ยอาจจะทำให้เครื่องเสียหายได้ ส่วนปั๊มน้ำอินเตอร์นะครับ ไม่ต้องกังวลตัวปั๊มน้ำอินเตอร์ที่เป็นไฟฟ้า ถ้ามันเสียนะครับ ไฟมันจะโชว์อันนั้นยังสามารถขับเข้ามาเปลี่ยนได้ แต่ตัวเนี้ยถ้าแตกแบบนี้นะครับรถจะขับไม่ได้เลยอันตรายครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเคส Mazda สอง Diesel คันนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยเดี๋ยวลูกค้าขับรถกลับบ้านได้เลย